พี่พี่มีดีเนาะ
บิ๊กซีบ่มี
บ่แม่นมันเลยบิ๊กซีไปหน่อยเดียวข้างโปโลน่ะข้างโรงพยาบาลเปาโลน่ะเออ
ธนาคารน่ะนะ
อันนี้เว้าก็สิบ่ถือโปโลพะนะเปาโล <laughs> ข้างธนาคารเปาโลล่ะ เรื่องบรรยากาศกรุงเทพเด้อพี่น้องเอ้ย
เรียกว่าไปอัน ธกส
เดี๋ยวหยังธกส
เดี๋ยวเดี๋ยวปกติไปธกสเนาะ
เอ้ยบ่ได้ อันนั้นเอ้ยบ่ได้
ฮะ
เอาคุณหมอเขาให้อันนั้นใส่ธกใส่อันนี้แหม่เงินเดือนเนี่ยแหม่เนาะ
อ๋อ
เดือนเดือนของธกสเขาบ่เคยให้จักเทื่อ คันเราไปส่งเฮาบิ๊กซีอั่นเฮาก็ย่างไป ไปหั่นน่ะ บ่ต้องโค้งไปทางพี่เราโค้งมาทางพี่น่ะไกลเนาะ แม่นบ่
บ่ไก่บ่ไก่ดอกใหญ่เอ๊ะเอ๊ะอยากย่างเลยเอาเว้ย
ไกลบ่ บ่เว้าถึงว่าเขาบ่อยากไปให้นั่นดอก
เขาก็ต้องอ่าจ้ะ
ขับทุกทางออกทางทางอะไรก็ห่อนแล้ว
อ่า
ก็ห่อนอีก
อ๋อให้อันลงให้ผู้ข่อยลงมาไล่บ่
ครับ
อ๋อได้
ตามไปเขาก็ฮอดพอดีฮอด
แม่นแม่นเราก็ย่างไปแม่นแต่ซั่นล่ะคันไปพุ่นก็โค้งไปพุ่นแม่ย่านเขาบ่ไปให้เด้
ไปออกพอสิ
แม่นแม่นโค้งไปพุ่นอีหลีล่ะ เพราะว่ามันบ่ไกลจากบิ๊กซีเท่าใดมันหน่อยๆนึง
ทางอะไรจะแม่นเลย
แม่น โอ้ยผู้ใดเฮ็ดอิหยังเป็นตาย้านนะ อันแดดวันใดก็กินเบียร์ก็กำลังนึกเนี่ย โอ้ยเพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะนี่เนาะคือยังขุดเป็นสร้างเนาะ สร้างบ้านเด้อ ขาบ่มีกำลังนะ อันมันเป็นหัวเข่าเสื่อมแหม ขาบ่มีกำลังเด้เดี๋ยวนี้ อันอันคันคันเฮาบ่ยกมันจั่งซี้มันก็บ่งอให้เฮาแหมเฮาต้องค่อยๆยกมันดึงขึ้นมาดึงเอ็นมันขึ้นมาพุ่นน่ะ
เป็นมันเป็นยืดนะ
มันเป็นนำเส้นจั่งว่า หมอเขาว่าเส้นเอ็นมันอักเสบแล้วก็หัวเข่าเฮาเสื่อมนำ เป็นนำเราใช้งานหลายเนาะหม้องนี้ร้างแล้วบัดนี้
อ่า
แต่ก่อนนี่
ตาก็มากมากก็ถามคนรวยเนาะ
ฮะ
ถามมากแค่ร้านอาหารมาก
เออ คนรวยจั่งซั้นล่ะ คนจนหาสิสร้างบ้านหลังเดียวก็ทั้งยาก คือผู้ข้านี่บ่ทันได้ อั่น เสาพอต้น ยังอยู่นำต่อนายอยู่หลายปีเท่าใดเป็นหนี้หลาย
มือไหนเป็นไงมาอีกแย่
จักบ่รู้บ่ได้ถาม
เออโมเน่ไปเห็นงานเร็ว
ลืมกุญแจเข้าบ้านนำเดะเดี๋ยวนี้ล็อกล็อกประตูแล้วลืมกุญแจเอาออกมาจากห้องแหมคือมึงเด้อเลยสิเข้าเรือนบ่ได้แต่ว่ากุญแจสำรองมีอยู่ดอกอยู่ทางในบ้านแต่ว่าเจ้าของยังลืมกุญแจอาบน้ำแล้วลืมกุญแจมัน ลืมฮอดล้างมือแล้วทาแป้งแล้วก็ได้เป็นคาบเป็นกาบบ่แม่นธรรมดาเดะลืมเดี๋ยวนี้ลืมเป็นเป็นหยังว่าเป็นอิหยังเบิ่งบรรยากาศกรุงเทพเด้อพี่น้องเอ้ย
อาคารขนาดอาคารการ